ไอ้ลูกเวร ไอ้ลูกเลว มึงเนี่ยมันเลวเหมือนพ่อมึงอะไร พ่อตายไปแล้ว พ่อตายในกูโบนอนสะดุ้ง <laughs> คนตายนี่นะเขาตายไปแล้วนะห้ามด่าห้ามประณามทั้งสิ้นเลยนะ แม้ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตามแต่เขากลับไปสู่การตัดสินของอัลลอฮ์แล้วมอบหมายให้อัลลอฮ์ตัดสินไม่ไต่ตามไปด่าเขาอีกไม่ได้ พี่น้อง ฟังเรื่องนี้ให้ดีนิดหนึ่ง มีซอฮาบะห์คนหนึ่ง เล่าเป็นอุทาหรณ์นะ ซอฮาบะห์คนนี้ชื่อ ซาอิดอิบนุจูเบร คนนี้ไม่ได้ด่าลูกนะฟังให้ดีนะไม่ได้ด่าลูก แต่เลี้ยงไก่ โต้งไว้ตัวหนึ่ง แล้วไก่เนี่ยมันแปลกนะพี่น้องถ้าเกิดว่าคนอยู่บ้านนอกบ้านนอกจะรู้เลย ไก่เนี่ยท่านนบีบอกเอาไว้นะเป็นหะดีษเลยนะ อินนะฮู ยูกิดุลิสศอลาห์ แท้จริงไก่เนี่ยมันปลุกให้ละหมาด ฟังให้ดีนะไก่เนี่ยปลุกให้ละหมาดใครพูดนบีสอน แล้วสังเกตเห็นนะผมเองตอนก่อนคือตอนนั้นเนี่ยมันยังเด็กๆยังไม่รู้ไงตอนอยู่ป.3 ป.2 ตอนนั้นนี่แหละ พอตี 3กว่าๆที่ไรนะแม่มันขันที่ไรนะนึกในใจว่าและเรานอนอยู่ท้ายครัวไงท้ายครัวพอต่อจากท้ายครัวก็เป็นกรงไก่ บ้านเป็นอย่างนั้นบ้านนอกบ้านนอกอยู่กรงไก่ตี 3กว่าๆมันขันจนกระทั่งว่าโอ้โหด้วยคำคาญนึกในใจเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเชือดมันทั้งเล้าเลยเหรอ นึกอย่างเงี้ยนะ แต่นั้นคิดผิด เพราะ ตี 3หรือประมาณละหมาดตะฮัจญุดสังเกตนะไก่เนี่ยอัลลอฮ์ให้เป็นธรรมชาติมันจะขัน แล้วมันรู้เนี่ยบางทีเนี่ยนะนอนอยู่ตรงไหนมันก็มาอยู่ใกล้ๆเราตรงนั้นแหละขันให้เราขึ้นละหมาดแต่เราไม่รู้ไง ท่านซาอิดบินจูเบรนะครับ กานะลิซาอิดอิบนุจูเบรดีกุน ซาอิดบินจูเบรเนี่ยมีไก่อยู่ตัวหนึ่งเป็นไก่โต้ง มันขันเสียงดังมาก กานะยะกูมูมินัลไลลบิซิยาฮิฮี ซาอิดบินจูเบรทุกคืนเลยได้ลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดเพราะไก่เนี่ยมันขัน ไก่เนี่ยมันขัน ฟะลัมยะซิฮไลละตันมินัลลายาลีฮัตตาอัศบะฮะ มีอยู่วันหนึ่งมีอยู่คืนหนึ่งไม่รู้ไก่มันเป็นอะไรมันไม่ขัน ท่านซาอิดบินจูเบรก็เลยไม่ได้ตื่นละหมาด พอไม่ตื่นละหมาดก็หงุดหงิดนะ ไอ้ไก่มันเป็นอะไรวะ สงสัยอัลลอฮ์ตัดเสียงมาแล้วละมึง พูดอย่างนี้อัลลอฮ์ตัดเสียงมาแล้วละมึง มันขันไม่ได้แล้วละมึงพูดอย่างนี้นะ เนี่ย ว่าชักก็อะไร คือไม่ได้ขึ้นละหมาดก็เลยโมโหรู้สึกเครียดนะก็พูดอย่างนี้มาละหูก็ตะอัลลอฮุซอตะฮู เป็นอะไรไปไก่ตัวนี้สงสัยอัลลอฮ์ ตัดเสียงมันออกไปจากคอหอยแล้วมึงพูดทำนองเนี่ย ฟามาซามิอาละฮูซาตุนบะดาฮา หลังจากนั้นไก่ตัวนี้ไม่ขันอีกต่อไปเลยท่านซาอิดบินจูเบรก็ ต้องขึ้นละหมาดเอง แม่ของท่านซาอิดบินจูเบรบอกว่ายาบูไนยะโอลูกจ๋า ลาชัยอันบะดาฮาต่อไปนี้อย่าไปว่าอะไรไม่ดีไม่ดีกับสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์นะ เพราะว่าแล้วมันเป็นดูอา ว่าแล้วเป็นดูอา อุทาหรณ์ตรงนี้เนี่ยบรรดาอุลามะมาพูดว่าแม่เนี่ยมีหะดีษชัดเจนเลยพ่อเนี่ยมีหะดีษชัดเจนเลยว่าขอดุอาอะไรแล้วอัลลอฮ์ตอบรับ ถ้าเป็นการขอดุอาที่ดีๆกับลูกแม้ว่าเป็นการขอดุอาสาปแช่งลูกอัลลอฮ์ก็รับ ดูสิอัลลอฮ์ให้กับพ่อคนเป็นพ่อเป็นแม่ อย่าพูดอะไรไม่ดีกับลูกเนี่ยเด็ดขาดอย่างเด็ดขาดเลย ไอ้สันขวานสันดานโจร อย่าพูดไอ้ลูกเวร เองนี่มันเลวมันข้อเองนั่นแหละ มีใครอีกไม่จะเลวเหมือนเองอ่ะอย่าพูดเด็ดขาด มาเลกัตอามีนอามีนอามีนจำเอาไว้นี่ขนาดนะซาอิดบินจูเบตนี่นะตำหนิไก่ ด่าไก่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะอัลลอฮ์ตัดเสียงไก่ไปแล้วหลังจากนั้นไม่ได้ยินเสียงมัน อะไรนะ ขันอีกต่อไปเลยอินนาลิลลาฮุวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเพราะฉะนั้นปากพ่อยๆนี่นะทำลายการงานที่เป็นความดี ปากพ่อยๆโดยเฉพาะ คนที่เป็นแม่ของลูกพ่อของลูกอย่าพูดอะไรไม่ดีกับลูกอย่างเด็ดขาด